ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เฉียดตายเพราะเป็นเพื่อนเสือ อยุธยาปีที่ข้าพเจ้าเป็นวัยรุ่น มีคนทำตัวเป็นเสือสางปล้นชาวบ้านหลายก๊ก แต่ละก๊กเก่งกาจ จนทางการเอาไม่อยู่ ด้วยโจรพวกนี้ มีอาจารย์ดี ลงเลขสักยันต์เป่ากระหม่อมให้ กลายเป็นมนุษย์หนังเหนียว มีดดาบฟันไม่เข้า ปืนยิงไม่ทะลุเนื้อหนัง ตำรวจต้องใช้ระเบิดขว้างใส่ถึงจะเอาอยู่ เพราะแรงอัดของระเบิด ทำให้ตับไตไส้พุงโจรแตกป่นปี้ กระอักเลือดตาย เดชบุญ หัวหน้าโจรส่วนใหญ่เป็นคนมีสัจจะ ถ้ามันประกาศว่า เป้าหมายคือคนรวยที่ทำนาบนหลังคนเท่านั้น คนทำมาหากินสุจริตสบายใจได้ ต่อให้เปิดบ้านไว้ก็นอนตาหลับ ไม่ต้องผวากลัวโดนปล้น กระนั้นโจรพันโหดก็ยังพอมีอยู่ เดิมทีเป็นคนหมู่บ้านเดียวกับข้าพเจ้า ชอบหาลำไพ่ ด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขายชาวบ้าน หลังจากโดนจับกุมคุมขังระยะสั้นหลายหน เลยหนีเข้าป่าประกาศตัวเป็นโจร มีคนนิยมเลื่อมใสในความโหด สมัครเป็นสมุนโจรหลายราย ขึ้นชื่อเสือหยาด ชาวบ้านแค่ได้ยินชื่อก็กลัวหัวหด ลูกเล็กเด็กแดงร้องไห้งอแง แค่บอกดังๆว่าเสือหยาดมาแล้ว เด็กจะตกใจกลัวหยุดโยเยทันที มติประจำใจของโจรก๊กนี้มีว่า สุจริตชนหวาดกลัวคนดุร้าย การปล้นทุกครั้งต้องโหด เพื่อไม่ให้เจ้าทรัพย์กล้าหือ และไม่กล้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษพวกมัน ที่สำคัญ ถ้ารักความเป็นโจร ต้องลืมคำว่าญาติสนิทมิตรสหาย ใครบังอาจทำตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามต้องฆ่าทิ้ง เพื่อความปลอดภัยของชุมโจร อยู่มาวันหนึ่ง สายของโจรสืบรู้มาว่า คุณตาที่เป็นพ่อของเพื่อนเสือหยาด เอาข้าวไปขายให้โรงสีได้เงินหลายหมื่นบาท มันเข้าปล้นสะดมทันที ปรากฏว่า ไม่มีเงินให้ปล้น เอามีดกรีดที่นอนออกดูก็ไม่พบเงินสักเก๊เดียว คุณตาบอกมันว่า เอาไปเทให้ร้านก่อสร้างจนหมด เพราะซื้อไม้มาปลูกบ้านแบบเงินเชื่อ ความผิดหวังทำให้มันโมโหเดือด จะเอาดาบตัดคอคุณตา แต่เผอิญประจวบเหมาะ ลูกหลานคุณตากลับจากท้องนาถึงบ้านพอดี ลูกชายคนโตของคุณตา ที่ว่าเป็นเพื่อนวิ่งเล่นกับเสือหยาดตอนวัยเด็ก นึกว่าไอ้เสือ เห็นแก่ความเป็นเพื่อน วิ่งเข้าขวางไว้ ไม่ให้มันใช้ดาบทำร้ายพ่อ จึงโดนมันเอาดาบกรีดหน้าหลายแผล เป็นการสั่งสอน ก่อนจะร้องตะโกน ไอ้เสือถอย นำลูกสมุนล่าทัพกลับชุมโจร คนหมู่บ้านเดียวกันมันยังทำขนาดนี้ หมู่บ้านอื่นจะขนาดไหนไม่ต้องบอกก็คงรู้ หลังจากอาละวาดนานเป็นปีๆมีผู้คนล้มตายหลายสิบชีวิต ทางการก็เอาไม่อยู่ ด้วยเสือหยาดกับสมุนมีอาจารย์ดี พกเครื่องรางของขลังติดตัวประจำ ตำรวจยกกำลังไปรุมล้อมจับทีไร เป็นฝ่ายแตกกระเจิงทุกที ตำรวจยิงโดนพวกมันจังๆ กระสุนปืนไม่ระคายผิว แต่ถ้าฝ่ายมันยิงใส่ตำรวจ โดนนัดไหนทะลุร่างนัดนั้น ชาวบ้านต้องดูแลกันเอง ด้วยการลงขัน จ้างมือปืนไสยศาสตร์จากเมืองสุพรรณ มากำจัดเสือร้าย มือปืนคนนี้ รู้หลักปรัชญา รู้ว่าคนเล่นของขลัง มีวันปลอดความขลัง1 วัน หมายถึง อาทิตย์หนึ่งมี7 วัน คนหนังเหนียวมีวันไม่เหนียว1 วัน ตามกฎเกณฑ์แห่งอาถรรพ์เวท มือปืนรอทีจนรู้ว่า วันปลอดของเสือหยาดคือวันอะไร ซุ่มยิงเสือหยาดตายคาที่ แต่สมุนโจรที่เหลือยังหนังเหนียวอยู่ โดนยิงเหมือนกันแต่ไม่เข้า มือปืนโดนรุมจับตัวทรมานสารพัด จนยอมรับว่ามาจากสุพรรณ ก็ใช้ท่อนไม้รุมบอมจนกระดูกหัก ตับไตไส้พุงพินาศตายตามเสือหยาดไป หลังจากนั้น พวกโจรตามล้างแค้น เข่นฆ่าโคตรเหง้าสักหลาดของมือปืนอย่างโหดเหี้ยม จนข่าวรู้ถึงหูชุมโจรใหญ่ระดับเจ้าพ่อสุพรรณบุรี อาทิเสือฝ้ายเสือดำเป็นต้น เสือเลยล้างเสือเพื่อแก้เผ็ดให้มือปืน อันว่าเสือสุพรรณเป็นนักไสยศาสตร์ทุกคน รู้อุบายทำลายอาถรรพ์ของสมุนโจรก๊กเสือหยาด เอาชีวิตพวกมันเกือบหมดสิ้น เหลือเพียงเสือหลิมคนเดียว ตอนนั้นเสือหลิมเข้ากรุง ติดต่อแหล่งรับซื้อวัตถุโบราณ ที่เสือหยาดเตรียมปล้นจากวัดไปขาย เผอิญเสือหลิม ติดต่อเสือเมืองกรุงล้มเหลว ไม่มีใครให้ความเชื่อถือ ตระเวนค้นหาแหล่งรับซื้อจนอ่อนใจ ต้องกลับชุมโจรเพื่อรายงานให้หัวหน้ารู้ สมัยนั้น การสื่อสารไม่เจริญอย่างสมัยนี้ เสือหลิมตกใจที่พบชุมโจรรกร้าง สืบถามอยู่นาน กว่าจะรู้ว่าหัวหน้าใหญ่กับเพื่อนโจรตายหมด เหลือเสือหลิมโดดเดี่ยวตัวคนเดียว จึงย้อนกลับหมู่บ้านข้าพเจ้า อาศัยอยู่ที่บ้านพ่อแม่ซึ่งตายไปแล้ว แต่เมียยังดูแลบ้านอยู่ ทีแรกบอกใครๆว่าเป็นโจรกลับใจ ตีจากก๊กเสือหยาดไปหางานทำในกรุง แต่ล้มเหลว เลยย้อนกลับมาทำไร่ไถนาตามเดิม ส่วนข้าพเจ้า เคยเป็นเพื่อนวิ่งเล่นมาด้วยกัน มันไว้ใจ บอกความจริงให้รู้หมด ที่แท้ มันรอดตายเพราะ มัวไปวุ่นอยู่กับแหล่งเงินในกรุง สักวันมันจะรวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งเป็นโจรก๊กใหม่ ปล้นสะดม พอมีเงินให้อุ่นใจแล้ว จะตามล่าโจรเมืองสุพรรณ แก้มือแทนเพื่อนโจรให้จงได้การหวนคืนแบบเสือคืนถิ่นของเสือหลิม สร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ด้วยมันยังไม่ทิ้งสันดานเถื่อน พกปืนติดตัวตลอดเวลาทั้งหลับและตื่น เมียซื้อของเงินเชื่อจากร้านค้า ถึงกำหนดจ่ายเงิน มันส่งลูกปืนหนึ่งนัดไปให้ บอกฝากเมียไปว่า นัดต่อไปจะมาจากปากกระบอกปืน หลังจากนั้น การซื้อของเงินเชื่อ จะไม่มีการทวงหนี้ เพราะมันกำชับไว้ ถ้ากล้าทวงหรือบอกตำรวจให้มาจับ มันจะฆ่าล้างโคตร คนในหมู่บ้านขอร้องข้าพเจ้า ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนเสือหลิมหน่อย มันคิดอ่านเรื่องร้ายๆอะไร จะได้เอามาเตือนชาวบ้านให้รู้ทัน ตอนนั้น ข้าพเจ้าเหมือนโจรคนหนึ่ง ไปมาติดต่อกับโจรเป็นประจำ ทำให้เสือร้ายไว้ใจมาก การใกล้ชิดขนาดกอดคอกินเหล้าเมาหัวราน้ำ ทำให้รู้ว่า เสือหลิมเป็นโจรโดยสันดานจริงๆมันเล่าว่า ตอนเป็นวัยรุ่น หายเงียบจากหมู่บ้านไปอยู่กรุงเทพ พบเจอคนกรุงเก่าด้วยกัน ตั้งแก๊งขนฝิ่นจากเหนือ มาขายเอเย่นเมืองกรุง สมัยนั้นยาเสพติดร้ายแรง มีฝิ่นอย่างเดียว ต่อมาฝิ่นถูกปราบหนัก พัฒนาเป็นเฮโรอีนพกพาง่ายเสพสะดวก หลังจากนั้น มีสูตรผสมเฮโรอีนกับยาขยัน พัฒนาเป็นยาบ้าผลิตง่ายซื้อขายคล่อง ใช่แต่เท่านั้น พวกแก๊งฝิ่น ยังเป็นนักเลงคุมบ่อนคุมซ่อง เสือหลิมเห็นดีเห็นงาม สมัครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งในฐานะมือปืน เคยยิงฝ่ายตรงข้ามตายหลายศพ เคยทำร้ายนักเที่ยวซ่องถึงพิการหลายราย คราวหนึ่ง ทำร้ายลูกชายคนมีสี โดนสั่งเก็บแบบวิสามัญ เลยเผ่นกลับภูมิลำเนา ประจวบกับ โจรก๊กเสือหยาดประกาศตัวเป็นเสือปล้น ดีใจมากที่รู้รีบสมัครเป็นสมุนโจรทันที แสดงว่า เป็นคนโฉดโดยกมลสันดาน คราวหนึ่ง ชาวบ้านส่องไฟหาปลาตอนกลางคืน ที่ต้องหาตอนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะปลาจะโผล่จากน้ำมาเล่นไฟ เอาสวิงช้อนมันได้ตามใจชอบ ชายหาปลาพายเรือผ่านท่าน้ำหน้าบ้านเสือหลิม ขณะนั่งกินเหล้ากับข้าพเจ้า บนสะพานท่าน้ำ เสือหลิมออกปากขอปลามาทำกับแกล้ม ชายหาปลาบอกว่า เอาถังมาจะเอาปลาใส่ถังให้ เผอิญเสียงพูดออกจากโฮกฮากขัดหูไปหน่อย เสือหลิมโมโหโกรธาชักปืนจะยิงทิ้ง ชายหาปลาตกใจกลัวตัวสั่นพับๆข้าพเจ้าเห็นท่าไม่ดีร้องห้ามเสือหลิม เฮ้ เรื่องแค่นี้ถึงฆ่าแกงเชียวหรือวะ เสือหลิม หันปากกระบอกปืนจ่ออกข้าพเจ้า พูดเสียงกลั้วหัวเราะ ถ้ามึงไม่ใช่เพื่อน คบกันมาตั้งแต่ยังเด็ก บังอาจขวางกูอย่างนี้ กูยิงมึงทิ้งแน่ เสือหลิม มีในตาเหมือนตาเสือ เวลามีโทสะแก้วตาดำจะหดเล็ก ไม่ต่างกับเสือในป่า คนโดนจ้องถ้าขวัญอ่อนอาจเป็นลมเพราะกลัวโดนฆ่า เช่นชายหาปลาที่กลัวจนตัวสั่นอย่างแรง จนเรือหาปลาโคลงเคลงหวิดล่มเพราะความสั่น ข้าพเจ้าถือเอาความเป็นเพื่อน ปัดปากกระบอกปืนพ้นหน้าอก ลุกไปหยิบกระป๋องน้ำ ใส่ปลาไปให้เมียเสือ จัดทำกับแกล้มที่รู้ว่าเสือโปรด ชายหาปลารู้ว่าเสือหายโกรธ รีบแจวเรือหายลับไปพ้นคุ้งน้ำ หลังจากค่ำคืนนั้นไม่โผล่มาส่องปลาใกล้ท่าน้ำบ้านเสือหลิมอีกเลย วันหนึ่ง เสือหลิมเอาปืนพกสั้นจากไหนก็ไม่รู้ มอบให้ข้าพเจ้าพกติดตัวหนึ่งกระบอก พูดสั้นๆ
เก็บไว้ เผื่อมีใครคิดร้ายจะได้ช่วยยิง
หากแรกจะปฏิเสธไม่รับปืน ด้วยเชื่ออย่างสนิท มันต้องเป็นของที่ได้มาคราวปล้นสะดม ปะเหมาะโดนตำรวจค้นบ้าน ข้าพเจ้าอาจจะเคราะห์ร้ายโดยไม่ทันรู้ตัว ทว่าเสือร้ายเชื่อไปอีกอย่าง คือเชื่อว่า ข้าพเจ้าคบหาสนิทกับมัน เพราะต้องการฝากตัวเป็นสมุน สังกัดโจรก๊กนี้ มันกำลังจะตั้งขึ้นเอง ฉุดแขนไปกลางทุ่ง สอนวิธียิงปืนให้แม่นๆเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า ยิงปืนเป็นตั้งแต่นั้น มีปืนแล้วพกไว้เฉยๆ ไม่เคยยิงอะไร เนื่องจากกระสุนปืนแพงมาก นัดละ10 บาทขึ้นไป และหาซื้อค่อนข้างยาก กอบกับรู้ใจเสือหลิมดี นับจากชุมโจรก๊กเสือหยาดพินาศ เสือหลิมเป็นเสือลำบากต้องคืนถิ่น สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ จนชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเกลียดเข้ากระดูกดำหาทางกำจัดเสือในทางลับ เพราะบุกยิงซึ่งหน้าไม่ได้ เนื่องจากรู้ดีว่าหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้า จะรุมล้อมจับ เสือหลิมก็สูงใหญ่กำยำเรี่ยวแรงมหาศาล ชายฉกรรจ์5 คนไม่น่าจะเอาอยู่ จะดักใช้ไม้พลองตีหัวมันก็ทำตัวเป็นเสือระแวงไพร ไม่เคยเผลอสักวิบตาเดียว ด้วยเหตุนี้ เสือหลิมต้องมีเสือคู่หูช่วยระแวงไพรให้มันด้วย เลยหาปืนมาให้ข้าพเจ้าพกติดตัว และสามารถมอบให้อย่างไม่กังวล ตามภาษาคนหนังเหนียว อยู่มาวันหนึ่ง เสือหลิมตื่นนอนเช้าตรู่ ลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำหน้าบ้านพร้อมปืนเช่นเคย กลับขึ้นมาสวมใส่ชุดใหม่เอี่ยม ที่เพิ่งซื้อจากตลาดในตัวเมือง ถามมันว่า จะไปเมืองหลวงหรือไง ถึงงัดเอาชุดโก้มาใส่ เสือหลิมดื่มเหล้าแต่เช้า บอกข้าพเจ้าเสียงดังฟังชัด
เสื้อผ้าชุดเก่าใส่เป็นครั้งสุดท้าย ให้เสือลำบากมันตายไปพร้อมชุดเก่า ตอนนี้เสือหลิมคนใหม่ ใส่ชุดใหม่พร้อมประกาศศักดา
วิธีพูดของมันสะกิดใจข้าพเจ้า เพราะปกติ เสือปล้นถือโชคถือลาง ไม่มีวันเอ่ยถึงความตายของตนเองเด็ดขาด เหตุที่งัดเอาชุดใหม่มาใส่ ด้วยระหว่างนี้ มีการติดต่อกับนักเลงหมู่บ้านอื่น ผู้ร่วมกันตั้งก๊กโจร ได้นัดเรือหางยาวมารับจากคลองลำมะเนียง ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ไปขึ้นฝั่งหลังตลาดลพบุรี เข้าพบคณะร่วมก่อตั้ง ที่ชานชาลาสถานีลพบุรีใกล้กับตลาดสด งานนี้ มันชวนข้าพเจ้าติดเรือไปด้วยกัน เรือหางยาวเข้าเทียบท่าน้ำ ข้าพเจ้าลงเรือก่อนนั่งตอนหน้า เสือหลิมตามลงมานั่งตอนหลัง มีอะไรร้ายแรงคนรับเคราะห์ก่อนคือข้าพเจ้า แต่ไม่ตำหนิอะไรมัน ด้วยขณะที่มันจะลงเรือ มีนกพิราบบินตกจากฟ้า ลงมาตายที่ท่าน้ำ เป็นลางร้ายบอกเหตุอัปมงคล โบราณห้ามนักห้ามหนา ถ้าอยู่ดีๆ มีนกบินลงมาตายต่อหน้าต่อตา ห้ามออกจากบ้านไปไหน3 วัน 7 วัน ต้องรอจนกว่าช่วงเวลาอาถรรพ์ผ่านพ้นถึงจะไปได้ เสือหลิม น่าจะรู้เช่นเดียวกัน มีอาการลังเลเหมือนไม่อยากก้าวเท้าลงเรือ เผอิญเมียที่ตามมาส่งร้องบอก โชคดี ประสบความสำเร็จดังตั้งใจนะพี่ เสือหลิม จะถือโชคลางก็อายเมีย ตัดสินใจลงเรือหางยาวไปตามนัด ข้าพเจ้าอกสั่นขวัญแขวนไปตลอดทาง ด้วยโบราณท่านว่าไว้ ใครติดสอยห้อยตามคนเคราะห์ร้าย อย่างน้อยจะโดนหางเลข ประสบเรื่องร้ายๆตามเข้าไปด้วย นึกโมโหชาวบ้านในใจ ที่เคี่ยวเข็นให้ทำตัวเป็นสายลับ เพราะเป็นคนที่เสือหลิมไว้วางใจที่สุด ชาวบ้านคิดง่ายๆข้าพเจ้าจิตใจกล้าหาญ ไม่นึกว่าการอยู่ใกล้เสือมีอันตรายรอบข้าง เสือระแวงนิดเดียวจะตะปบกัด ศัตรูเสือมีทั่วทิศรอขย่ำเสือ เห็นไปมากับเสือก็ขย่ำจมเขี้ยวเสือก่อน เป็นการตัดเขี้ยวตัดเล็บเสือให้สิ้นพิษสง ตำรวจที่ไม่รู้ว่า ใครทำตัวเป็นสายก็พอมีอยู่ พอๆกับตำรวจที่รู้ อาจวิสามัญฆาตกรรมไปเลย หรือจับกุมคุมขัง กว่าจะรู้ความจริงสายลับติดคุกหัวโต แต่วันไหนไม่หวาดเสียวเท่าวันติดเรือหางยาวไปกับเสือหลิม สังหรณ์ลึกๆว่า คนนัดหมายกลุ่มนั้น อาจมีเจตนาแอบแฝง ลวงเสือออกจากถ้ำอาจเป็นตำรวจ และอาจเป็นสมุนโจรสุพรรณบุรี ก๊กเสือฝ้ายหรือเสืออื่นๆที่แค้นโจรก๊กเสือหยาด ต้องการเข็นฆ่าสมุนโจรจนคนสุดท้ายถึงจะพอใจ ด้วยเสือหยาดฝากรอยแค้นไว้ คราวฆ่าล้างโคตรมือปืนสุพรรณ ถ้าเป็นพวกตำรวจยังพอทำเนา แต่เป็นพวกโจรสุพรรณบรรลัยแน่ มันต้องเชื่อสนิทว่า ข้าพเจ้าเคยเป็นสมุนเสือหยาดเช่นเดียวกับเสือหลิม สามารถใช้กฎเถื่อนเข็นฆ่าได้ทันที ขึ้นจากเรือหางยาวที่ท่าน้ำหลังตลาดลพบุรี เกิดลางร้ายกับเสือหลิมเป็นคำรบสาม มันเดินนำหน้า ข้าพเจ้าเดินตามหลัง แสงแดดที่จับร่างมันทอดเป็นเงามาข้างหลัง เงาดำมีแต่ร่างไม่มีเงาหัว เห็นแวบแรกขนหัวลุกสู้ เสียววาบทั่วไขสันหลัง โบราณท่านว่า ใครไม่มีเงาหัว จะอายุสั้นพลันตายในวันนั้น การเอ่ยปากบอกความจริง อาจทำให้เสือหลิมโกรธ หาว่าพูดให้เสียขวัญ ได้แต่ก้าวเดินตามๆกันไปอย่างเงียบเชียบ สายตากราดมองซ้ายมองขวา ระแวงภัยที่อาจพรวดพราดถึงตัวอย่างกระทันหัน ระหว่างทาง จากตลาดท่าน้ำ ถึงทางขึ้นสถานีรถไฟ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บนชานชาลาสถานี มีชายฉกรรจ์หลายคนยืนรออยู่ เสือหลิมทำท่าผงะ ด้วยไม่ใช่บุคคลที่นัดไว้ ชายคนหนึ่งร้องถาม นั่นเสือหลิมใช่ไหม คราวนี้รู้ทันทีเป็นตำรวจ โจรด้วยกันไม่เรียกกันว่าเสือซึ่งหน้า จะเรียกพี่เรียกน้อง เช่นพี่หยาด ถ้าเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนเป็นเสือ จะเรียกพี่ผู้ใหญ่ การเรียกเสือว่าเสือ มีเพียงตำรวจเท่านั้น เสือหลิมตะปบมือจับด้ามปืนทันที ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้น รู้วิธีแก้เคล็ดความอยู่ยงคงกระพัน ทั้งหมดทิ้งตัวนอนราบกับพื้นชานชาลา ระดมยิงใส่ส่วนที่ต่ำกว่าน่องเสือหลิม ด้วยรู้ว่าส่วนที่ยิงไม่มีอาถรรพ์แผ่คุ้มครอง ทำมาสองเท้าของเสือหลิมกระดูกแหลกลงไปนอนคว่ำเสือหลิมสู้ตายใช้ระเบิดมือขว้างใส่ ชายฉกรรจ์คนหนึ่งวัยทายาท ลุกขึ้นเตะระเบิดปลิวกลับไปหล่นตรงหน้าเสือ ระเบิดบึ้ม เสือหลิม โดนแรงอัดของระเบิดตายคาที่ แต่เนื้อหนังยังอยู่ดีเฉย ส่วนข้าพเจ้าหวาดระแวงอยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่เสือเอะใจว่าไม่ใช่คนที่นัดไว้ ก็รีบเผ่นไปหลบอยู่ในห้องจำหน่ายตั๋ว ค้นภัยอย่างหวุดหวิด ความตายของเสือหลิม มีแต่คนพูดกันว่า ตายเสียได้แผ่นดินจะสูงขึ้น จบสิ้นกันทีคนชั่วหนักแผ่นดิน